สวัสดีค่ะยูริอุคุรินะคะ วันนี้นะคะยูริจะมาพูดถึง บี บีครีมทาตัวนะคะ น้องใหม่นะคะ ก็แบรนด์ชื่อว่า BABYKISS นั่นเองนะคะ ก็หน้าตาของมันเป็นอย่างนี้เลยนะ เย่ BABYKISS นะคะ เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานก็ฮิตฮอตและเป็นที่พูดถึงกันมากในเว็บโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆนะคะ ก็แบรนด์นี้มีด้วยกันสี่สูตรนะ เป็น บี บีครีมที่สูตรเยอะเหมือนกันเนาะ ก็มีสีขาว สีชมพู สีเขียว ชึบ สีเบจนะคะ ก็แต่ละสูตรนะคะ ก็สีแต่ละสีไม่เหมือนกัน คุณสมบัติไม่เหมือนกัน กลิ่นก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะ แต่ว่าล็อตแรกเนี่ยค่ะ เขาจะผสม shimmer อุ้ย <laughs> เขาจะผสม shimmer ทุกสีนะคะ ก็ยูรีซื้อสีขาวมาใช้ก่อนในล็อตแรกเลยที่เขาเปิดตัวเลย ทำไมถึงซื้อมาใช้เองก่อน อันหนึ่ง เพราะว่า ตื่นเต้นอะ เพราะว่าเจ้าของเจ้าของแบรนด์นะคะ เป็นคนที่ผิวขาวแล้วก็ผิวสวยมาก แล้วมีงานหนึ่งที่พี่เขาทาไปด้วย แล้วก็เราก็รู้ว่า เฮ้ย พี่เขาทาไปงานนี้ด้วยเหรอ อุ๊ย วันนั้นผิวบลิงมากเลย เราก็เลยรีบซื้อมาเลยนะคะ ก็ลองใช้แล้วนะคะ ต้องบอกว่ามันดีมากๆเลย คือล็อตแรกเนี่ยจะผสม shimmer ทุกตัว แต่ว่าล็อตใหม่เนี้ยจะมีสีเขียวกับสีเบจที่ไม่ผสม shimmer นะ ก็จะเนียนมากๆ ก็คือต้องเล่าว่าสีขาวทำไมถึงซื้อมาใช้เองแล้วใช้แล้วเป็นยังไง ก็ซื้อมาใช้เองก็เพราะว่า <laughs> อยากลองก่อนนะ อ่า แล้วก็ใช้แล้วเป็นยังไง ก็คือว่า ยูริทาไปหลายงานมาก และทุกครั้งที่ทาไปไม่มีใครดูออกว่าทา แล้วทุกคนจะทักว่ายูริผิวผ่องมาก ตัวจริงขาวมาก ตัวจริงแบบเด่นมาก ผิวออร่ากระจาย ยูริคิดว่ามันเนียนมากๆ คือทุกคนแม้ว่านั่งใกล้ๆอ่ะ ยังดูไม่ออกว่าทา บี บีครีมขนาดเอาแขนมาส่องกันอ่ะ แต่ก็เห็นว่ามีกากแบบ shimmer บ้างนะคะ แต่ว่า shimmer ของเขาเนี่ยเป็น shimmer ที่เม็ดเล็ก ละเอียดมาก คือเกรดเดียวกับที่ใช้บนเครื่องสำอางเลย ก็คือว่ามันจะไม่อารมณ์แบบกากเพชรเม็ดใหญ่ๆ แต่แบบจะเป็นเม็ดเล็กมากๆเลย แล้วก็ละเอียดก็แบบว่าทาแล้วก็จะทำให้ผิวดูวาวขึ้น ดู ยังไงอะ มีออร่า ดู bright ขึ้นนะคะ เป็น shimmer ที่ดีนะคะ แล้วก็ สิ่งสำคัญของยี่ห้อนี้นะคะ ก็คือเขาจะผสม วิตามินซี แล้วก็คอลลาเจนด้วยนะคะ ก็ ก็เหมือนว่าเป็น บี บีครีมที่ยูริไม่เคยเจอนะว่าใส่สารบำรุงเข้าไปในครีมด้วย ส่วนใหญ่ยูริจะเจอแค่ทาเสร็จล้างออกผิวก็จะกลับมาเหมือนเดิม แต่ตัวนี้เขาบอกว่าทาเสร็จล้างออก ถ้าใช้บ่อยๆผิวก็ผิวจริงของเราอ่ะก็จะขาวขึ้นด้วย ก็คือมันเป็นครีมบำรุงไปในตัวเลยนะคะ ก็ใช้ระยะยาวผิวก็จะขาวขึ้นจริงๆด้วยนะคะ แล้วก็มีกันแดดนะคะ เอส พี เอฟ สามสิบ นะคะ แล้วก็กันน้ำด้วยนะ ก็ไม่ต้องกลัวว่าโดนน้ำแล้ว <laughs> bb ครีมหลุดไม่มีนะคะ กันแดดด้วยดีมากเลยยูริช่วงนี้ทาทุกวันเลย เพราะเขาบอกว่าผิวจริงจะได้ขาวด้วย แล้วก็ทาแล้วผิวก็สวยด้วย ก็เลยชอบมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาทาให้ดูทีละสีเลยนะ ก็เดี๋ยวเราเริ่มต้นด้วยที่สีขาวก่อนนะคะ ก็สีขาวนะคะ เนื้อมันก็จะเป็นสีขาวๆ จิ้มๆให้ดู เห็นไหม <laughs> จิ้มอะไรของเราเนี่ย ก็ อืม สีขาวนะคะ เป็นกลิ่นนมนะคะ เนื้อครีมเกลี่ยง่ายมากเลยนะคะ เห็นว่าขนยูริเยอะนะ แล้วก็ไม่ติดขนเลย ซึ่งเป็นแบบอะไรที่ love มาก เพราะว่ายูริเป็นคนขนเยอะมาก ง่ายๆว่าเป็นน้องของลิงได้เลยอะ เพราะว่าตรงช่วงแขนเป็นคนขนเยอะมาก แล้วก็จะมีประสบปัญหาว่าทา bb ครีมหลายยี่ห้อติดขน บางยี่ห้อก็ต้องรอให้แห้งด้วย อะไรอย่างเงี้ย บางยี่ห้อก็ดูขาวเกิน ดูแบบหนาลอยมาเป็นนิ้วเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ยี่ห้อนี้มันทาเหมือนว่าเป็นโลชั่น ซึมเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ไม่เป็นคราบเลย ก็คือมันซึมเข้าไปกับผิวเหมือนทาโลชั่นเฉยๆอะ อารมณ์เหมือนทาโลชั่นเสร็จก็ออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนทาครีมบำรุงนะคะ ก็ยูริเป็นคนผิวแดงนะ อย่าทาทาทามันอาจจะดูแดงหน่อย เพราะว่ายูริลงน้ำหนักมือค่อนข้างเยอะนะคะ นี่ก็เกลี่ยครบแล้วเนาะ ให้ดูความต่าง ไอ้ยะ เห็นไหมว่ามันขาวขึ้นมากเลยนะคะ ดูสิ คือยูริเป็นคนว่ายูริขาวแล้วนะ ทา bb ครีมเข้าไปเป็นไงล่ะ ขาวหนักเลยงานนี้ ก็สีขาวนะคะ เหมาะสำหรับสาวที่อยากขาวถึงขีดสุด ก็คือขาวอยู่แล้วทาแล้วก็จะยิ่งขาวเข้าไปใหญ่นะคะ ก็ดีมากเลยนะคะ แล้วก็มี glitter ด้วย หอมกลิ่นนมแบบแป้งๆด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปดูสีต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ต่อไปนะคะเป็นสีชมพูนั่นเองนะคะ ก็สีชมพูเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ ก็กลิ่นสตรอเบอรี่ ตอนแรกนึกว่ากลิ่นมันจะแบบสตรอเบอรี่แบบเปรี้ยวๆ แต่ว่าอันนี้เป็นสตรอเบอรี่แบบ candy แบบหวานๆหอมๆนะคะ เหมือนขนมเค้กอะ ก็เนื้อครีมก็จะเป็นสีชมพูอ่อนนะคะ อันนี้ก็อย่างที่บอกว่าสีขาวกับสีชมพูจะผสม shimmer เนาะ ก็เดี๋ยวทาให้ดูเลย ยูริว่าสีชมพูอ่ะ คือสีชมพูจะเหมาะกับสาวๆที่อยากขาวแบบ healthy ขาวอมชมพูแบบสุขภาพดี แล้วก็ดูแบบ ดูแบบยังไงผ่อง ยูริว่าสีขาวอะผ่องสุดนะ ไม่รู้สิในความคิดส่วนตัว สีขาวกับสีชมพูค่อนข้างจะเหมือนเหมือนกัน แต่ว่ายูริเป็นคนผิวชมพู เพราะฉะนั้นทาขาวชมพูมันก็จะดูเนียนกว่าใช่ไหม แล้วก็เกลี่ยง่ายเนาะ ชิวเออลืมบอกว่าหลังทา bb ครีมทุกครั้งนะคะ ควรล้างรีบล้างมือเลย เพราะว่าไอ้ bb ครีมมันจะเข้าไปติดตามเส้นลายนิ้วมือของเรา มันจะดูขาวเกิน เพราะฉะนั้นรีบล้างออกไม่งั้นมือจะขาวกว่าตัวได้นะ อืม ก็กลิ่นกลิ่นกลิ่นหอมมากแบบ candy นะคะ ทาเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ ยูริว่าสีชมพูผ่องผ่องแบบ ไม่รู้สิมันเข้ากับคนผิวสีอมชมพูมั้ง ดูแบบสวยดีเนาะ อันนี้คือสีชมพูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปดูสีต่อไปกันเลย ค่ะ ก็มาต่อกันที่สีเขียวเลยนะคะ สีเขียวนี้จะเป็นกลิ่นผลไม้รวมนั่นเองนะคะ ก็อุ๊ยหลายคนถามว่าสีเขียวอ่ะทาแล้วตัวเขียวเปล่า ว่าไม่หรอกมันก็เหมือนเบสสีเขียวที่เราทาหน้าเนี่ยแหละสิ มันจะช่วยในเรื่องรอยแดงรอยดำต่างๆนะคะ นี่สีเขียวอ่อนๆนั่นเอง แล้วก็มันเหมาะสำหรับสาวๆผิวคล้ำมากๆเลยนะคะ เพราะว่าสาวๆผิวคล้ำเนี่ยจะประสบปัญหาที่ว่าทา bb ครีมสีขาวแล้วก็ตัวจะสีเทา เออ แทนที่จะตัวขาวเนาะ แต่ว่าสาวๆผิวคล้ำทาสีเขียวนี้จะขาวขึ้นนะคะ แล้วก็เนียนมากๆเลย เพราะว่ามันจะช่วยเรื่องรอยแดงจุดด่างดำต่างๆ เพราะฉะนั้นผิวก็จะนูนเนียนมากๆนะคะ เห็นไหมว่าทาสีเขียวก็ขาวเหมือนกัน อืม แล้วก็ดูแบบเนียนดีด้วยนะ หรือว่าพอยูริผิวแดงทาสีเขียวมันเลยดูเนียนดีอะ มันดูแบบไอ้พวกรอยแดงจุดๆๆๆๆเหมือนผิว ผิว ผิวอะไรนะ ผิวบอบบางที่มันแดงเป็นจ้ำๆๆแบบเส้นเลือดอะ มันก็ไม่มีเลยนะคะ นี่เห็นไหม สวยมากนะคะ ก็ดู มันก็ดูไม่ขาวผ่องขนาดนั้นนะ แต่ว่ามันเหมาะสำหรับสาวๆผิว ผิว ผิวคล้ำอ่ะ เออ นี่มันก็ขาวขึ้นกว่าระดับปกตินะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่คือสีเขียวนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูสีต่อไปอีกแล้ว ค่ะ ก็มาต่อกันที่สีสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือสีเบจนั่นเอง ตัวนี้ยูริเชียนะ ไม่รู้สิ เพราะว่ามันไม่มีผสม shimmer แล้วมันเป็นสีเบจก็คือสีเนื้อเนี่ยแหละ มันก็จะทำให้ผิวอะดูเนียนสุดๆอะ เพราะว่ามันเหมือนว่าเราทาพวกเมคอัพเลยอะ เออ แล้วก็อันนี้จะเป็นกลิ่นวานิลลานะคะ ซึ่งกลิ่นเหมือนขนมอะ เหมือนกำลังอบขนมปังขนมเค้กอยู่นะคะ ก็ยูริว่าสีเบจเนี่ยนะคะ เหมาะสำหรับสาวๆที่เน้นเรื่องการปกปิดมากๆ เอาไปทาขาลายๆนี่ work มากอะ แล้วแบบรอยพวกแบบรอยแผลเป็นนะคะ มันก็ช่วยอำพรางได้ระดับหนึ่งเลยนะ ซึ่งยูริว่าสีเบจมันเป็นอะไรที่อมตะดีอะ ก็สาวผิวขาวก็ทาได้ สาวผิวคล้ำก็ทาได้นะคะ แล้วก็ดูเนียนเหมือนใส่ถุงน่องเลยอะ อืม เพราะว่ามันไม่มี shimmer แล้วก็แบบดูไม่ออกเลยเนี่ยว่าทา เออ นะคะ แล้วก็ขาวขึ้นนะ ดู ดูจากผิวจริงเห็นปะ ขาวขึ้น ไม่ใช่ว่าใครบอกเฮ้ยทาสีเบจมันไม่ขาวหรอก มันก็แค่นั้นแหละ แต่มันเป็นการขาวขึ้นอย่างเป็นธรรมชาตินั่นเอง นี่ดู เห็นไหมขาว ยูรีชอบสีเบจอ่ะ มันดูธรรมชาติที่สุดอ่ะ อืม ก็มาสรุปกันเลยดีกว่านะคะ สีขาวนะคะ เหมาะสำหรับสาวที่อยากขาวแบบขีดสุด ขาวแบบขีดสุดก็คือแบบเหมาะสำหรับคนที่อยากขาวมากๆนะคะ อยากดูผ่องนะคะ แล้วก็อุ๊ยกระเด็นไกล แล้วก็แป๊บนึง แล้วก็สีชมพูนะคะ เหมาะสำหรับสาวที่อยากขาวอมชมพูหรือสาวที่มีผิวขาวเหลือง อยากจะเปลี่ยนเป็นสาวผิวชมพูแบบเฮลตี้ อืม แล้วก็สีเขียวนะคะ เหมาะสำหรับสาวผิวคล้ำที่มีรอยแดงรอยดำนะ และสีสุดท้ายก็คือสีเบจตะกี้นี้ก็คือเหมาะสำหรับสาวที่เน้นเรื่องการปกปิดโดยเฉพาะ แล้วก็อยากผิวขาวแบบธรรมชาติแบบจับไม่ได้เลยจริงๆ ว่าทา bb ครีมอะไรอย่างนี้ ค่ะ ก็เป็นแบรนด์ที่น่าสนใจมากๆเลยเนาะ ผลิตภัณฑ์ก็น่ารักดีนะคะ แล้วก็หลอดใหญ่มากนะคะ ก็ใครสนใจนะคะ ก็เข้าไปดูที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เบบี้คิสไทยแลนด์ นะคะ หรือว่าจะเข้ามาคุยกับยูริก็ได้นะว่าอยาก อยากแบบผิวนี้ทาไงดีอะไรอย่างงี้ ที่แฟนเพจของยูริเลยนะคะ แล้วก็เร็วๆนี้เห็นเขาบอกว่าในอนาคตอันใกล้จะมีจำหน่ายบนห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะคะ อีกหน่อยก็คงจะหาซื้อง่ายมากๆ แล้วก็แบบเดินปุ๊บซื้อปั๊บกลับบ้านได้เลยอะไรอย่างงี้ ค่ะ ก็ไงวันนี้ลากันไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ